1 2 3 4 อันนี้มือ
มือ
มือ
อันนี้
ขา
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 อันนี้
ขา หา
อุ้ย
หก
6
เจ็ด
7
แปด
8 9 10โอ้ยองเยา
เก้า โอ้
โอ้ยองเยา
และในคลิปวิดีโอนี้นะครับพวกเราก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับออกเดินทางไปที่ตะวันออกเฉียงเหนือของเวียดนามนะครับและที่นี่นะครับก็จะมีชนเผ่านุ้งนะครับที่เป็นคนไทยนะสามารถที่จะสื่อสารภาษาไทยกับชาวบ้านที่นี่ได้นะครับการเดินทางจะเป็นยังไงฝากติดตามได้กับ Nine Rider ไปทุกที่ที่มีทางในคลิปนี้ครับ
เมื่อกี้เรามองมาจากข้างบนสวยนะ
เรา
เราลงมาจากภูเขาลูกโน้น
ถ่ายรูปหมู่บ้านนี้ที่สวย
ใช่เป็นหมู่บ้านอยู่ในหุบเขาแล้วก็ มีหมวกเกลือที่แรกเรียกกันว่าหมวกเกลืออะไรวะขาวๆเว้ย ที่ไหนได้มาดูใกล้ๆมันคือ หลุมฝังบรรพบุรุษครับ ก็อยู่ตามไร่ตามนาแบบนี้แหละ เป็นเรื่องราววิถีชีวิตนะครับ ก็อยู่ร่วมกันได้
ตลอดเส้นทางที่เรามานะครับเราก็จะเจอกองดินกองทรายขาวๆแบบนี้ตลอดเส้นทางเลยนะครับที่แรกตอนที่เรายังไม่ได้ขับรถลงมาดูนะครับผมก็คิดว่าเป็นลานกางเต็นท์นะครับเป็นที่แคมปิ้งกางเต็นท์ก็เลยตัดสินใจขับรถลงมาดูนะครับที่ไหนได้เป็นที่ฝังศพเป็นหลุมฝังศพของบรรพบุรุษนะครับก็อยู่กับชาวบ้านได้อย่างลงตัวมากๆครับ
เนี่ย GPS มันทำไมมันพาลัดมาทางนี้วะ ใช่เปล่าวะ นี่บ้านใครอ่ะ ไม่รู้ มันไปได้เหรอวะ
น้ำมัน
น้ำมันนะเติมแล้วอะไรเนี่ย น่าจะเป็นเส้นทางที่เราจะไปนะ
มาเข้าวัดเลย
แต่บ็อกเซินเขาบอกโซนเนี้ย ไทนุงเยอะ จ้วง ไทยจ้วงไทนุง นี่เปล่าวะ น่าเป็นทางเข้าอ่ะ น่าใช่ โอ้ยถ้ามองดีๆมองไม่ออกเลยนะว่าเป็นทางเหรอ แต่มันก็เป็นทางเป็นอุโมงค์ว่ะ ลองเข้าไปดูไหม ไป โอ้เย็นเจี๊ยบเลย โอ้หนาวเลย โอ้
น้ำเหมือนกับเป็นตัวน้ำอยู่ตรงนี้ตลอด
ฮะ ใช่ไหม น่าจะใช่ เปิดไฟแล้วเปิดไฟแล้ว น่าจะต้อง ใช้ไฟช่วยครับเพราะว่าข้างในมืดมาก แต่ว่าเป็นถนนคอนกรีต มืดจังวะ เป็นถ้ำที่ค่อนข้างเย็นมากๆครับ โอ้นี่ตอนนี้เข้ามาได้ประมาณ500 เมตร แต่โชคดีว่าถนนมันก็ยังเป็น ทางปูนนะ ตรงนี้เป็นโพรงใหญ่นะครับ ถ้ำใหญ่มากอะ รถ6 ล้อเข้าได้หรือเปล่าเนี่ยคิดว่า
ไม่ได้
ได้เลยเนาะเนี่ยเนาะ มีน้ำออกมาด้วย เขาต้องมีทางเข้าทางออกสิแต่นี่มันก็ ยาวอยู่แล้วเนี่ย มีน้ำหยดปอกแป๊กปอกแป๊กด้วยว่ะ ยาวอยู่นะเนี่ยไม่รู้จะไปสุดตรงไหน ดูโพรงสิ โอ้ยเจอแสงแล้วเว้ย เย้ในที่สุดก็ได้ออกแล้ว โอ้ย โอ้อุ่นเลยว่ะ ออกได้ปะวะ นี่อยากจะรู้จังเลย เฮ้ยมันน่าจะออกได้นะเนี่ย เดินทางกันต่อครับกับเส้นทาง ชนบทนะครับก็เส้นทางที่เราไปก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นครับเป็นทางชนบททางเล็กทางน้อยครับ ไปเรื่อยๆทางหลักเราไม่ค่อยไปหรอก
ไปทางวัวทางควาย
<laughs> จริงๆในเขตบริเวณนี้ก็จะมีชาวนุ้งอาศัยอยู่เยอะมากๆนะครับ จริงๆแล้วถ้าเป็นคนเวียดนามเขาก็จะเรียกชาวนุ้งไตนุ้งว่า ไตนุ้งนี่แหละแต่ถ้าจีนคนจีนเขาเรียกเขาก็จะ ตีเป็นชาวจ้วงเลยนะเพราะว่าก็จะใช้ภาษา ไทยกระไดเหมือนกันนะครับ ก็จะใช้ภาษาไทยคุยกันได้นะแต่ว่ายังไม่เจอชาวบ้านเลยครับ ถ้าเจอก็อยากจะไปสัมผัส เรื่องภาษาจะได้แลกเปลี่ยนภาษา ว่าเป็นยังไง
นี่เราก็ได้
ไปไม่ได้บ่
ไม่ได้
วนกลับ แต่ตรงนี้มันเป็นทางที่ออกไปนี่ เชียเอ้ยดีเดือกคง ดีเดือกคง อ๋อดีเดือกโอเคกับเอิญเนี่ย เขาบอกต้องเปิดให้หน่อยครับ <laughs> เนี่ยเส้นทาง ก็ไม่รู้เนาะเขากั้นวัวกั้นควายแล้วก็ โอเค อีกอันนึง พล ปิดให้เขาด้วยนะเขาบอก <laughs> ได้ไหมได้ไหมมา ให้พี่ก้อยเปิดประตูให้ครับปิดมา ออกจากถ้ำมาเราก็จะเดินทางต่อครับ ไปตามไร่ตามนาเขา ช่วงนี้ชาวไทนุงที่นี่เขาทำไร่ทำนาครับ โอ้ยอยากจะไปดำนาช่วยยายมากเลย <laughs>
Đâu qua đường này mà kêu không biết đường.
Cảm ơn cô. <laughs>
Đường này lên ra quốc lộ 1B đấy.
Ồ, ok, cảm ơn nha. Cháu đi chơi. Cô người gì à?
Người Tây.
Ồ, người Tây.
Ừ. À, chú là người nước ngoài à?
Cháu là người Thái Lan.
À thế à? Khẩu đâm na.
ดำนา
Đâm na, đấy, đâm na.
ดำนาด้วย
Ừ, đấy.
ไหนไหนไหนขอดูหน่อยได้ไหม Đây là người Tây.
Đây, đây là toàn người Tây hết.
Người Tây.
Đúng rồi.
โอ้ดำนา
Đâm na.
อ๋อเขาไปดำนา
ข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียว
ข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียวโกข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียว ข้าวจ้ำ
À khẩu khẩu trăm.
ข้าวจ้ำ
Khẩu trăm. Ừ, khẩu trăm. Đâm na khẩu trăm.
ข้าวจ้ำ
Ờ.
อ๋อ โอเคเดี๋ยวขอเดินไปดู ไปเบิ้งได้บ่ เบิ้งได้บ่
Bướng đấy đó.
เบิ้งได้
Ừ. <laughs> Bướng đấy, bướng đấy.
ดูได้
Đây à, đây à.
<laughs> ดูได้ครับโกบอกดูได้
ดูได้
ป้าบอกว่ากำลังมาดำนาเฮ้ย
Đâm na.
พูดดำนาเหมือนเราเลยนะ
ดำนา
Ờ, đâm na lâu mi.
ไปครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดู ชาวบ้านที่ บักซอนนะครับออกมาจากถ้ำพอดี เจ้าชี้ <laughs> ชี้เห็นยังดำนาบ่
Ừ, chị Đăm nà.
ดำนา
Ờ,
<laughs>
em là người đâu biết?
Tôi là người Thái Lan, người Tây, Thái Lan.
Đang nói tay, đang nói tay.
Nói Tây nhõng nhau. <laughs> ไปครับ เมื่อกี้นี่ก็ไม่คิดนะครับว่าออกจากถ้ำมาครับมาเจอคุณยายกำลังจะ ดำนาพอดีก็เลยแวะมาดูนิดนึงนะครับ ก็เป็นบรรยากาศท้องไร่ท้องนา ที่มีภูเขาล้อมรอบนะครับ อยู่ เยอะมากๆนะครับ เจ้าชี้ <laughs>
Người Thái với
เงยท้าย
mình nói giống nhau mà.
อันนี้ข้าวเจ้าหรือข้าวจ้ำหรือข้าวเหนียว
Khẩu trăm.
ข้าวจ้ำอ๋อ chị người Tây เหรอ
Ừ, bọn chị là người dân tộc Tày.
อ๋อเซินตกไต
Em Thái Lan, người Thái Lan biết nói tiếng Việt giỏi đấy nhỉ.
มาแล้วครับเขาก็มากล้าเป็นแบบนี้เลยนะกำลังดำนาพอดีแล้วก็โยนลงไปโอ้บรรยากาศดีมากครับ
Hôm nay vô tình làm người nổi tiếng.
โอ้แต่ว่าก้าเขาต้นเล็กมากเลยนะอย่างบ้านเราต้องเป็นก้าต้นที่มันใหญ่ๆหน่อยใช่ไหมแต่ว่าคนที่นี่เขาใช้ก้าที่เป็นต้นเล็กนิดเดียวครับในการดำนานะ
Là cái gì?
อันนี้ก้า
Cái này.
เข่า
Ca khẩu.
ก้าเข่า
Ca khẩu.
ดำนา
Đâm nà, đúng rồi, đâm nà.
ไทยแลนด์น้อยอ่ะดำนา
Đâm nà ở đây
เนี่ยได้อ่ะดำนากำลังทำนาอยู่พอดีเลย <laughs> แวะมาเที่ยวครับก็เป็นบรรยากาศที่เงียบสงบมากๆนะครับกับท้องไร่ท้องนาคนที่กาบัง <laughs> คุยกับป้ารู้เรื่องเหรอก้อยโกดีเด้ออ่ะ
Cô đi về, có đi về với cô không?
มือเฮือนบ่
Mưa hươn.
มือเฮือน
Ừ.
เฮือนอยู่ไส
Lấy về thân.
เฮือนโกอยู่ไส
Sau cái hình.
อันนี้โกเอิ้นยังนี่นี่นี่
Xa ở đang.
เอิ้นยังนี่
Đăng.
โอ้ดัง
Đăng bạc.
ปาก
Bạc khéo.
โอ้ย
Su.
ฮะ
Hu.
หู
U. Tha.
ตา
ทา
Tha. Đăng.
ดัง
Bạc.
ปาก
Hú.
หูนี่เด้นี่เด้
Tha.
มือ
Anh này mư.
มือ
Mư.
อันนี้
Kha.
ขา
Khá.
ขา
อันนี้
Khá. 1 2 3 4 5
อุ้ย
6
6
7
7
8
8 9
9 10.
10โอ้ยองเยา
Hú chân.
โอ้ยองเยา
<laughs>
ยองเยาครับนี่เป็นบรรยากาศไตนุงที่
Nằm xa.
เมืองฮะ
ซา
Nằm xa.
น้ำซ่า
Nằm xa.
โอเค ครับ
Nằm chè.
น้ำแจ
Nằm chè.
หวงใจก่อนหวงใจ
หวงแจก้อยหวงยัง
Uống chè.
กินแล้ว
กินแล้วเหรอ
กินแล้ว
โอ้กับเอิญโกแย่กับเอิญโจแย่
Kinh lẹo, kinh lẹo.
โกให้มาเมื่อกี้
Kinh lẹo là uống rồi, phải không?
กินแล้ว หวงโซย
อ๋อ
Kinh lẹo là uống rồi, đúng chưa?
น้ำซา
Ừ.
โอ้งอน
Uống nữa nhá. Có uống nữa không?
อ๋อดึก
เอาลงหน่อยดิ
โอ้
<laughs> เอาลง
Cô lấy từ nhà về thôi,
โอ้
để trong kích nó lâu quá rồi.
ย เหี่ยวกว่า
Về rồi mà.
โกกินเขายัง
Có cái khẩu tí đi về nhà cô.
โอ้
đi về nhà cô.
Đó.
Đấy, uống xong đi về nhà cô.
โกมีลูกหรอบ่
มี
มีลูกจักคน
สองกัน
สองก้น
สองกัน
ลูกสองก้น
สองกัน
ผู้ชายหรือผู้หญิง
ปอไซ
ผู้ชาย
ปอไซ
ผู้ชายจักคน
Ừ.
ผู้ชายสอง
ไปสร้างสอง
โอ้ผู้ชายสอง
Ừ.
บ่มีผู้ลูกผู้หญิงเลย
Bố mình bố mình.
โอ้ดูครับ
ทางนู้นมองกันใหญ่
เชื่อแล้วครับว่าภาษาจ้วงภาษาไตนี่คุยกันนี่ รู้เรื่องทุกคำนะครับคือน่ารักมากๆเลย
คือมันคล้ายกว่าตอนที่เราอยู่กับไตดำนะไตดำมันยังบางคำมันยังไม่เหมือนแต่ว่าที่เนี่ยเหมือนกว่า ที่นี่เหมือนเลย
อย่างที่บอกแหละที่นี่
Đây,
พื้นท
tí với cô đi lên trên nhà cô uống nước.
ี่
โอเค
Ừ.
พื้นที่มันใกล้กวางสีจ้วงเลย
Ừ.
เพราะว่า
Nhé.
จากภาคใต้ของจีนลงมาเนี่ย มันก็เป็นนี่เลยติดกับกาวบังนี่เลย
กินน้ำก่อนแล้วเดี๋ยวโกบอกว่าให้ไปบ้านโก
Ừ. Đi chơi bây giờ lên trên kia.
โอเค
Lên rồi là lên phố cũng được.
อืม
<laughs>
โกบอกว่าให้กินน้ำบ้านโกก่อน
ไปเที่ยวบ้านโกป่ะดีเจอหยาโก
Ừ. Ừ.
คือที่เนี่ยคำว่าหกอ่ะเขายังหกเหมือนเราแต่ถ้าเป็นที่นู่นอะมันจะซกมันจะเป็นซกแต่ที่เนี่ยเป็นหกเลย
เออ อืม
มันเหมือนกว่า
โอ้โห หางมันกระดอกกระแดกจังวะ คุณยายบอกให้ไปเที่ยวบ้านนะก็ <laughs> โอ้น่ารักมากเลยเออ ยายบอกให้ไปกินน้ำอ่วงน้ำก่อน บ้านอยู่ไหนก็ไม่รู้หนุนไปนู่นแล้ว ไม่รอแล้วเลย <laughs> อืม เขาไม่เบาหลุมนะลูดอย่างเดียว ปึ๊บ โอ้ เส้นทางผ่านท้องไร่ท้องนาไหมครับ จริงๆมาที่นี่ก็ ใช้ภาษาไทยกระไดสื่อสารได้ครับภาษาไทย ปนลาวนิดหน่อย เนี่ยแต่ชอบว่ารางน้ำของคนเวียดนามนะ คือน้ำส่งถึงนาตลอดเลยนะเนี่ย ดูดิ เจ้าโก้ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เขากำลัง ลงแขกดำนากันครับ ที่บ็อกซอนชาวบ้านก็จะมารวมตัวกันช่วยกันดำนาอากาศวันนี้ก็ ประมาณ 17-18 องศาครับกำลังทำไร่ดำไร่ดำนากัน เดี๋ยวจะเข้าไปเที่ยวที่บ้านป้าครับป้าชวนให้เราไปเที่ยวบ้านก็เดี๋ยวไปแวะเที่ยวบ้านป้าไปกินน้ำกินท่ากันแป๊บหนึ่งนะครับก่อนออกเดินทางกันต่อโกอุตส่าห์พามาเที่ยวบ้านครับเราจะมีของสัมมนาคุณโกก็คือ น้ำมันเขียวตามแม่มะลิเหมือนเดิมนะครับ โอ้ก็ต้องยังไงก็ถ้าแม่มะลิมาเจอก็ขอสปอนเซอร์ <laughs> ไว้แจกชาวบ้านหน่อยนะครับนี่อันนี้เป็นยาหอมนะครับขวดใหม่เลยยังไม่ได้แกะเลยนะครับเดี๋ยวให้โกลอง โกลามไปนาเนี่ยอันนี้ทาโกหมุนเทิม โกหมุนนี่
หมุนหมุนหมุน เอออ่ะลอง
Cái này là bôi phải không?
หมุน โกทางนี้ นี่ เออ อ่า
Thơm lắm.
เทิม
Ừ.
ไปนา
Tên là
ไอ้แม่งยังกัดกระทาได้
À,
แม่งกัด
meng cắt.
ปวดแขนปวดขา
Ừ.
ทา
Tha.
อ่า
Ừ. Cô cảm ơn.
<laughs> ของซาวดาวโกของซาวดาว
Ừ. Cô xin, cô cảm ơn nhé. Ừ.
ลุง
Đấy, đây rồi.
จะพาไปดูผลไม้อะไรไม่รู้ แกบอกกินได้
Chua chua đâu chua lắm.
กินได้ปะ
Cái đấy,
กินได้
cái đấy, cái nào? Chua.
ส้มปะ
Thấm,
อ๋อมันส้ม
thấm.
Đấy, cây đây này.
Thấm cái nào?
Đây. Chua.
เปรี้ยวส้ม
Sấm
Lại đó,
lai, sấm. À.
đi.
ป้าอุตส่าห์บอกให้มาเที่ยวบ้านแล้วก็เดี๋ยวกินข้าวก่อนออกเดินทางครับน่ารักมากๆเลย
อันนี้ ก่อนแมว
Mèo.
ฮะ
Mèo.
เออมาแมว
Mèo.
เออ
Tua
ตัวแมว
mèo.
ตัวแมว
ตัวแมว
Tua mèo.
มีตัวแมวจักโต
Ừ.
มีจักโต เบาเยียวก่อน
Bao nhiêu? Một con.
หมดกอ
หนึ่งโต
Tua nưng.
ตัวหนึ่ง
เออโตหนึ่ง
ตัวหนึ่ง
Tua nưng.
โตหนึ่งฝนตกบ่
Bố mi phấn.
อ๋อช่วงนี้บ่มีฝน
ฟ้าแดด
Bố mi phấn. Thả đẹt,
ฟ้า แดด
thả đẹt.
แดดฮ้อนเนาะช่วงนี้เนาะ
Thả đẹt, bố mi phấn.
อ๋อฟ้าแดดมีแต่แดดไม่มีฝนคุณป้าบอกเออเรียกคล้ายๆกันเลยเนาะ
ฟ้าแดด
ถ้าฟังจริงๆเนี่ยไตนุงที่นี่เราฟังง่ายนะ
ฟัง ง่าย
Xem cái mã đằng sau lưng đó.
ฟังง่ายกว่า ทางเซนลานะ
คุณป้าทำกับข้าวเสร็จแล้วครับ เรียกไปกินข้าว เดี๋ยวเราจะกินข้าวแป๊บนึงกับแก แล้วก็เดี๋ยวค่อยเดินทางกันต่อ โอ้มีไฟด้วย
เราซ้าย
โอเค นี่บรรพบุรุษเนาะ โอเคครับ อุ้ย
Lấy cái cuộn giấy gì kia.
Lấy giấy lau con ơi.
อะไรอีกเนาะนั่นน่ะ
Năng lên mà.
โอ้นั่งนั่งนั่งบ่
Năng.
อ๋อนั่งคือกันเนาะ
<laughs> Ừ.
วันนี้เรามากินข้าวกับคุณลุงคุณป้านะครับ ซึ่งก็เป็นคนไตทั้งสองคนเลย ชูก็เงยไต
Đúng người Tày, cô người Tày, đúng rồi.
โกก็ เงยไต ตา
Ừ.
Rồi này ở Lan.
อันนี้หลาน
Lán.
หลาน
Tây.
ไตคือกัน
<laughs>
อันนี้ก็จะเป็นบรรพบุรุษของคุณลุงคุณตานะครับ
Ê, ông bảo ơi.
อันนั้นคือลูกลูกยิ่งลูกซ่าลูกไส้
Lu
ลูก
ลูก
Lu.
พ่อแม่
พ่อแม่ อันนั้นเมีย
เมีย
โอ้เมียมัน
Mia.
มันเชื่อ
<laughs>
Ăn, xới cơm ăn cơm trước nhỉ?
อันเกินหมดอีทเนี่ยหมด อีทหมดอีท
Để nó uống rượu đó. Cái lẩu á.
อันนี้ได้ละ
Cái chai đâu nhỉ?
Đây.
อุ้ย
เย้
ได้ละ
Lẩu.
เราบ่
Lẩu.
Cái nào?
เมา
Mi màu à?
ไม่
หมดอีทนี่เพราะว่า
Một ít thôi.
หมดอีทเพราะว่าเดี๋ยว ตำรวจอะไรวะ
ซาร์
แก่งซัด
Ăn nữa.
แก่งซัด
Ớt chị ăn.
Cảnh sát được, đúng rồi, đúng rồi, đúng rồi.
เดี๋ยวแก่งซัดจับ
Uống tí nhá.
อีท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 
Ít ít thôi, ít thôi, ít lấy lộc thôi.
โอ้
Ừ.
ทำเงินโอ้
ขอบคุณค่ะ
Nhà cô chú chỉ ăn cơm thôi, cái khẩu.
อันจะกินข้าว
กินข้าวกินข้าว
Cái khẩu. Ủa, đang lau lưng.
อืม
ขอแค่เป๊กเดียวพอครับเพราะว่าเราต้องเดิน ทาง
เอาcái kia rồi, cái lọ kia cất trước.
Cái gì?
ลุงอุตส่าห์รินให้
Cái lọ
เอา
ông ấy
กินก็กิน นะ
À chưa, con đi cất cái lọ thuốc của cô chú cho một cái.
ở chỉ ở trên góc này thôi.
Mang vào cho vào bình,
แรงมาก
cho vào hộp thuốc này.
Ừ.
ชู
Ừ. Tí.
พอแล้วนะพอแล้วเป๊กเดียวพอ
Cái này, tiếp này.
อ่ะกิน ข้าว ชูอันเลยอันล้วน
Ăn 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 đi.
Đây thịt bò.
ฮะ
ตัว วัว
Ờ đúng rồi, cất đi cho bà.
Thịt mò.
บอวัว
Anh ấy cho ấy.
Bò, bò.
บอวัว
Bò.
อ๋อบออันนี้หมู
Mu,
Ừ.
หมู
mu, anh ấy
หมู
Ăn để cha.
bò. Này, ca.
อันนี้กาปลา
Ừ.
Pa, pa.
ปลา
อ๋อโอเค
Ăn này nó phất.
เป็ด
อันนี้ยังกับเป็ด
<coughs> Ừ, chị á.
อ๋อเป็ด
<laughs> Chuyện ăn đi.
กินข้าวกินข้าวเด้อ
Sắc.
ครับกินข้าวกิน
ผัก
ข้าว
Chứ ngái.
ครับครับ
Ăn cơm nhá, các cháu nhá, cái tự nhiên nhá.
ครับ
Ờ.
Ăn cơm nhá.
กินข้าวครับเพื่อนๆกับบรรยากาศที่บ้านคนไตนุง ที่ โทนสี่อ่ะโกโทนสี่อ่ะเดย์อ่ะ
Thôn Tòng Chu.
ตองจู้ตองจู้ตองจู้
Xóm Cầu Ải, huyện Bình Gia.
Thôn bây giờ còn thôn thị trấn.
Thôn khu phố Tòng Chu.
Thị trấn Tòng Chu.
อร่อย
Khu phố Tòng Chu.
ใส่หัวหอมหน่อย
Ừ.
ใส่หัวหอมหน่อยนึง
นึง
อันเนี้ยมีรสชาติครับแต่ว่าหมูต้มอ่ะ กินไปมันแบบจืดๆมันต้องจ้ำกับน้ำปลานะ เนื้ออร่อย ส่วนอันนี้จะเป็นปลา
Ừ.
แม่นบอกปลาสังเนี่ย ชูเนี่ย
Ừ, tôi tắt ra.
ปลาตัวน้อยมากครับ
Ừ. Đi rồi sắp.
Đây, ớt đây.
ป้าเอาพริกมาให้ครับ
Ớt này, ớt ướp. Ớt ướp.
กินพริก
ลูกอะไร
ไม่รู้คีบไม่ติดด้วย
Quả riêng.
Quả riêng.
อะไรนะ
Có khả.
Có kha. Kha.
เหมือนข่า
Mắc kha.
คา
Mắc kha, kha.
Ừ, có chất nước ma nhỉ.
เป็นไง เปรี้ยวอะ
<laughs>
เปรี้ยวหรือเผ็ด
มันแบบเหมือนตัวกินข่าดองอะ
นะ
Mắc kha.
ได้ไหมมันได้ไหม
Đây.
เหมือนเม็ดข่า
เม็ด ข่าเลยเหรอ
Đúng rồi, đúng rồi, đúng rồi. Đúng rồi, đúng quả kia.
เม็ดข่า
ข่าเหรอ
Kha.
Ừ.
Cảm ơn chú nha. Cảm ơn chú nha. ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ กินข้าวเสร็จแล้วแกก็ไปทำงานเนาะเรานี่ก็จะไปแล้ว Cháu đi rồi nhé. Cảm ơn cô nhé. Cảm ơn ขอบคุณครับ Cảm ơn nhé. Cảm ơn Cảm ơn anh nhé.
Đi lại qua vào đây chơi nhá.
แย่โอเคครับ ขอบคุณครับ
มาเร็ว
มาเลี้ยว
มาเลี้ยวมาเลี้ยวมาเที่ยว
มาเลี้ยว
ไปหล่อกว้านในมาเลี้ยว
ครับผมไปเราเดินทางต่อขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับอุตส่าห์เลี้ยงข้าว <laughs> คุณป้าน่ารักมากครับชวนเรามากินข้าวที่บ้านเดี๋ยวเราเดินทางต่อครับมุ่งหน้าขึ้นเหนือไปทางบุกลินกันนะครับ วันนี้ก็หมดเวลาแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมครับ